คุณเคยรู้สึกไหมครับ เวลาจะตัดสินใจอะไรสักอย่าง เรามักจะคิดก่อนเสมอว่า คนอื่นจะมองเรายังไง เขาจะชอบไหม ถ้าทำแบบนี้ เขาจะไม่พอใจหรือเปล่า หลายครั้งเราใช้ชีวิตเหมือนกำลังแสดงละครให้คนอื่นพอใจ แต่ลืมถามตัวเองว่าที่เราทำอยู่นั้น มันทำให้เรามีความสุขจริงๆไหม ความจริงก็คือ คนส่วนใหญ่ กลัวการถูกไม่ชอบ มากกว่าการไม่ชอบตัวเอง คนส่วนใหญ่ กลัวเสียงคนอื่น มากกว่าเสียงหัวใจตัวเอง และสุดท้าย เรามักจะเสียเวลาไปกับการเอาใจคนอื่น จนลืมว่าชีวิตนี้เป็นของเราไม่ใช่ของใคร ตานี้ตัวอย่างจากคนธรรมดา ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อ A A เป็นพนักงานออฟฟิศ เขาขยันมากแต่ขี้เกรงใจ ทุกครั้งที่หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยงานเพิ่ม แม้ว่า A จะมีงานตัวเองล้นอยู่แล้ว เขาก็จะตอบว่าได้ครับตลอด เพราะ A ไม่อยากให้ใครไม่ชอบ ไม่อยากให้ใครมองว่าเขาเป็นคนปฏิเสธ ผลคืออะไรครับ งานของตัวเองก็ไม่เสร็จ งานที่ช่วยคนอื่นก็ไม่ได้เต็มที่ สุดท้าย A เหนื่อย เครียด และรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขเลย จนวันหนึ่ง A เริ่มถามตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ความสุขของฉันหายไปไหน ตั้งแต่วันนั้นเขาเริ่มฝึกที่จะพูดคำว่าไม่ในบางเรื่อง เริ่มแบ่งเวลาให้ตัวเอง ได้พักผ่อนบ้าง ได้ทำสิ่งที่ชอบบ้าง เขาบอกผมว่า ตอนแรกกลัวมากว่าจะโดนเพื่อนเกลียด แต่สุดท้ายไม่มีใครเกลียดเราเลย เขาแค่เข้าใจว่าเรามีขอบเขตของเรา การแคร์คนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราแคร์คนอื่นจนลืมแคร์ตัวเอง นั่นแหละคือปัญหา เพราะชีวิตนี้คุณต้องใช้มันเอง ไม่ใช่คนอื่น ดังนั้นจงฟังเสียงตัวเองให้มากกว่าคำวิจารณ์ จงกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ และจงเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณเป็นคุณ จำไว้นะครับ คนอื่นอาจอยู่กับคุณชั่วคราว แต่คุณต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น เลือกแคร์ตัวเองให้มากพอก่อนจะไปแคร์คนอื่นครับ